สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ แตงจะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็แตงทำวิดีโอมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็เริ่มที่จะมีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ แต่ก็เลยคิดว่าเออแตงควรที่จะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เห็นหน้ากันนะคะ ก็ชื่อแตงนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ แตงทำอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็ช่างทำเล็บเจลนะคะ อย่างที่เพื่อนสังเกตเห็นบ่อยครั้งในคลิปวิดีโอการทำอาหารของแตง แตงก็จะมีการทาลิปซึ่งบาง เออไม่ใช่ทาลิปขอโทษนะ ทาเล็บค่ะ ซึ่งบางคลิปนะคะ แตงก็ได้แจ้งไปแล้วว่า แตงเป็นช่างทำเล็บนะคะ มันก็เลยจะต้องแบบสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าก็คือต้องเล็บของช่างก็จะต้องดูดีนะคะ ซึ่ง ส่วนในการเป็นช่างแต่งหน้านะคะ ก็แต่ว่า ในชีวิตประจำวันของเราก็ไม่ค่อยจะได้แต่งหน้าสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะหน้าสดเนาะ แล้วก็แตงนะคะ อาศัยอยู่ที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นคนใต้ค่ะ อาศัยอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ กับลูกชายแล้วก็พ่อกับแม่ค่ะ ส่วนสามีนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่ เกาะพะงันนะคะ กลับบ้านก็เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ แตงเป็นคนที่ชอบดู YouTube แล้วก็ชอบทำอาหาร จำได้ว่าเมื่อสมัยประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อนนะคะ แตงก็เคยทำ YouTube มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตอนนั้นทำคลิปได้ประมาณ สามถึงสี่ คลิป ก็ผู้ติดตามขึ้นเร็วมากนะตอนนั้นนะ แป๊บเดียวก็ ห้าร้อย กว่าคนแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อยู่หอพักแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะคะ ก็ทิ้งช่องไป ก็ จำอีเมลจำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นนะคะ แล้วเมื่อตอนแบบโควิดช่วงที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ แตงก็มีเวลาว่าง เพราะว่า งานต่างๆก็โดนยกเลิกไปหมดนะคะ แตงก็เลยเอออยากจะมาทำคลิปวิดีโอเพื่อแบบ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หนึ่งพัน แล้ว ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนนะคะอยากที่จะให้แตงทำคลิปประมาณไหน ก็แนะนำ แล้วก็มีอะไรที่แตงต้องปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แตงอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่เพื่อนแบบแนะนำอ่ะ แตงก็นำมาปรับปรุง อย่างเช่นแบบคลิปการทำอาหารบางคลิปอะเพื่อนก็บอกว่าควรที่จะบอกส่วนผสมอัตราส่วน ซึ่งจริงๆอ่ะ ในการทำทานที่บ้านอ่ะเราก็ ยากนะคะที่จะกะ บอกอัตราส่วน คือเราใส่ตามความรู้สึกของเรา แต่ว่าถ้าเพื่อนแบบอยากให้เป็นแบบนั้นก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้นะคะ อ่าแล้วก็วิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกการทำอาหารเดี๋ยวก็จะมีบ่อยๆ แตงก็ สัญญากับตัวเองว่าหลังจากนี้ก็จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แตงจะ ทำคลิปแชร์ประสบการณ์การคลอดลูกก่อนกำหนดนะคะ เพราะว่าแตงก็คลอดลูกโดยไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เรียกว่าคลอดฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าประสบการณ์กันว่ามันเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลัง